ทุกคนผมว่านกฮูกผมแม่งน่าจะท้องอยู่อ่ะดูดิ เฮ้ยจริงด้วยนี่นกฮูกจิ๋วเพียบเลยนะครับผมแต่สิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังเนี่ยคือการเปลี่ยนทักษะของเราให้กลายเป็นเงินน่ะจริงๆมันมีองค์ประกอบแค่ 2 อย่างเองนะมันไม่ได้ซับซ้อนเลยคือ 1 คุณต้องมีทักษะอะไรบางอย่าง และ 2 คือคุณต้องทำให้คนรู้ว่าคุณมีทักษะนั้น คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ตัวเองเก่งที่สุดในโลกถึงจะทำเงินเว้ยคุณแค่เก่งกว่าคนที่คุณไปทำงานให้เขาก็พอแล้ว แต่ส่วนที่สำคัญคือคนเขาต้องรู้ก่อนว่าคุณมีทักษะนั้น ถ้าคุณเก่งอยู่แต่ในหลืบอะใครเขาจะมาจ้างใช่ไหมอย่างสมัยที่ผมเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยผมไม่มีผลงานเลยด้วยซ้ำนะครับผมก็นั่งไถ feed นั่งดูบริษัทนั่งดูเพจต่างๆ ว่าอันไหนที่เราน่าจะพอไปช่วยงานเขาได้ ผมก็ติดต่อไปครับบอกไปเลยว่าเป็นฟรีแลนซ์ไปเสนอทำงานให้เขาสัก 1-2 งานฟรีๆและจากนั้นพอเขาได้สัมผัสงานเราแล้วเห็นผลงานเราแล้ว เราก็ค่อยยื่นข้อเสนอให้ และถ้าเขาโอเค เราก็ร่วมงานกันต่อทำแบบนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับสักพักหนึ่งเราก็จะเริ่มมีลูกค้าประจำและเราก็ไม่ต้องทำแบบนั้นอีกแล้ว หรืออย่างในตอนนี้ที่ผมทำคอนเทนต์เนี่ยคนก็เริ่มรู้มากขึ้นว่าผมทำอะไรได้ ผมแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้บ้างทั้งเรื่องวินัยเรื่องการสื่อสารเรื่องการนำเสนอเรื่องการหาเงินออนไลน์การบริหารเงิน พอเราทำสินค้าทำบริการขึ้นมาคนเขาก็เชื่อใจแล้วก็มาจ้างเรา ซึ่งสำหรับการฝึกทักษะต่างๆครับผมเคยทำไฟล์ Skill Tracker อยู่ อันนี้เป็นแบบฝึกที่จะช่วยให้คุณได้ตั้งเป้าหมายในการฝึกอะไรสักอย่าง แล้วก็ติดตามการเติบโตคุณไปเป็นระยะ คุณจะได้ไม่ติดปัญหาว่าฝึกอะไรได้แป๊บเดียวก็ล้มเลิกซะและยังไม่ทันจะทำเป็นเลย คุณเอาแบบฝึกนี้ไปใช้อะจะได้เริ่มฝึกแล้วก็มีทักษะติดตัวเพื่อไปทำเงินต่อสักที ซึ่งไฟล์นี้นะครับผมแจกฟรีนะใครอยากได้คอมเมนต์ว่า skill มาได้เลยครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้